ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาสามใบนะคะ มารับชมกันสิว่าเอ๊ะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณมาสื่อสารอะไรให้กับชาวราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูคะท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศ หยิบจับสิ่งใดท่านมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจในการสรรสร้างบริหารและลงมือทำในสิ่งนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ ท่านเป็นผู้ที่รักจริงเกลียดแรงค่ะนะ โชคดีของท่านผู้ชมค่ะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูโค้ชครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะชาวราศีธนูชาวธาตุไฟ โอ้โห การที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาวราศีธนูชาวธาตุไฟค่ะ มีโอกาสดีๆนะคะมันฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆนะนำตัวเองไปอยู่ในห้องพระนั่งสมาธิทำจิตใจให้มีความเบาสบายนิ่งนะคะท่านผู้ชมนะ มีโอกาสไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวัดไปวานำตัวเองไปอยู่ในโบสถ์นำตัวเองไปอยู่ในห้องพระ นั่งสมาธิฝึกการเจริญสติก็เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาวราศีธนูชาวธาตุไฟ นะ ในไพ่บอกเลยนะว่าดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีธนูนะคะมีเกราะแก้วทั้งเจ็ดชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านผู้ชมอยู่นะ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ค่ะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะนะคะมีโอกาสสวดพระคาถาเงินล้านนะคะเดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะใช้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทค่ะมารับชมดูซิว่าเอ โชคลาภนะคะเลขมงคลเลขรวยที่ไพ่ชุดไรเดอร์เวทเนี่ยมา มอบให้นะคะกับชาวราศีธนูเนี่ยได้เลขอะไรนะคะ โอ้โห หมายเลขหก หมายเลขศูนย์ และหมายเลขสาม ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูชาวธาตุไฟค่ะ